สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ มาพ้อกันยามเช้าเนาะครับ มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ มื้อนี้เป็นวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ เวลาประมาณ 6 โมง 20 นะครับ มื้อนี้ก็จะมาเว้าถึงอุปกรณ์การเฮ็ดน้ำเชื้อนะครับ น้ำเชื้อสุกร มื้อนี้ก็จะมี แล้วก็จะบอกราคาพี่น้องนำครับว่า ตัวใดราคาส่ำใดส่ำใดนะครับ ราคาประมาณใด <coughs> ก่อนที่จะไปรีดน้ำเชื้อนะครับ คลิปก่อนๆก็น่าจะได้เฮ็ด น่าจะได้เฮ็ดไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าราคาก็จะบ่ได้บอกรายละเอียดนะครับ แล้วก็ผมจะ สำหรับพี่น้องที่ต้องการสั่งของนะครับ มาทำน้ำเชื้อใช้เอง ผมก็จะมี เพจหรือว่าเป็นเฟซบุ๊กเพิ่นนะครับ จะแนะนำ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ ก็ทักคอมเมนต์มา ทักถามกันได้นะครับ เพราะว่าเจ้านี้เพิ่นส่งจริง แล้วก็มีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ค่าส่งเพิ่นจะถูกนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรก ควรจะมีเลยคือเป็นกล้องจุลทรรศน์นะครับ นี่จะเป็นกล้องจุลทรรศน์ ราคาประมาณ 1,800 บาท ถึง 2,500 บาท เอาสเปคนี้นะครับ ใช้งาน มันจะมีราคา <coughs> ที่จะบ่แพงแฮง แล้วก็มาใช้ คือ ตัวนี้ผมได้มาตอนเขาลดราคานะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาที่จริงน่ะราคา 2,500 นะครับ แต่ว่าลดราคาจาก 2,500 มาเหลืออยู่ประมาณ 1,800 นะครับ ตอนผมสั่งจริงอุปกรณ์ครบครับ ผมใช้มา 2 ปีแล้วครับ ก็บ่มีปัญหานะครับ ตัวนี้เป็นสองระบบนะครับ ตัวนี้เป็นสองระบบ คือนี่จะเป็นปลั๊ก เป็นเหมือนที่ชาร์จแบตนะครับ มันจะมีหัวชาร์จ นี่ เสียบปลั๊ก อันนี้ปลั๊กผมก็จะเก่าๆแหน่นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดไฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเสียบให้เบิ่ง มันจะเป็นสองระบบนะครับ ตัวนี้ เปิดไฟได้ นี่ครับ ไฟเขาจะอยู่ตรงนี้ มันเป็นสองระบบก็ใช้ถ่านได้นะครับ ข้างล่างมันจะมีหม้องใส่ถ่าน ใส่ถ่านได้ใช้ไฟฟ้าได้สองระบบ เอาออกนอกพื้นที่ได้นะครับ คือบ่พื้นที่ที่บ่มีไฟฟ้าเราก็สามารถเอาไปได้นะครับ แต่ว่าผมจะบ่แนะนำให้เคลื่อนย้ายนะครับ เพราะว่าถ้าเคลื่อนย้ายบ่อยมันจะเสียนะครับ ก็จะมีได้รับการกระแทกบางอุปกรณ์บางอย่างมันจะชำรุดนะครับ อันนี้นี่คือคุณภาพส่ำนี้ก็คือเราใช้ได้แล้วนะครับสำหรับเราบ่ได้ใช้งานหนักอิหยังนะครับ อันดับแรกนี่ แล้วก็มาอันที่สองนะครับ อันที่สองจะเป็นเครื่องซีลนะครับ ตัวซีลถุงพลาสติกสำหรับเรามาซีลหลอดนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาอยู่ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ200กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มาพร้อมกันกับพวกอุปกรณ์อื่นนะครับ นี่200กว่าบาท แบบสั้นก็มีนะครับ แล้วแต่เราเลือกแบบสั้นแบบยาวนะครับ ตัวนี้200กว่าบาท อุปกรณ์ต่อมาก็เป็นเหยือกแบบนี้ครับ เขาเอิ้นบีกเกอร์นะครับ ภาษาของทางการเพิ่นเอิ้นบีกเกอร์100ซีซีแม่นบ่100 1000 ml 1000นะครับบ่แม่น100ควรจะมีสองอันนะครับ อันนี้น่าจะอันละ ผมบ่แน่ใจว่าเท่าใดประมาณ100นะครับ อันละ100น่าจะ200รวมค่าส่งก็จะประมาณ250ประมาณนี้นะครับ ผมซื้อมาสองอัน อันหนึ่งจะใส่เป็นสารเลี้ยง อันหนึ่งก็จะไปใส่เป็นน้ำเชื้อนะครับ อันต่อมานะครับ อันต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้เป็นปรอทนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาอันละ50บาท รวมส่งก็30เอ้ยรวมส่งก็เป็นสองอันก็เป็น130นะครับ นี่ปรอท0ถึง100องศานะครับ ควรจะมีสองอันสำหรับปรอท มีปรอทมีปรอทแล้ว มีบีกเกอร์แล้ว แล้วก็ควรจะมีอุปกรณ์ต่อไปคือสารเลี้ยงนะครับ นี่ครับ สารเลี้ยงเชื้อ หรือว่าสารละลายน้ำเชื้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นสารเลี้ยง 7 ถึง 9 วันนะครับ ตัวนี้ซองละ 100 ซองละ 100 นะครับ ค่าส่งก็เหมารวม เหมาส่งนะครับ จะสั่งจักซองก็แค่ 30 บาทนะครับ แต่สำหรับ แล้วมีสารเลี้ยง เราต้องมีน้ำกลั่นนะครับ เพื่อจะมาตีสารเลี้ยง น้ำกลั่นขวดหนึ่งก็ประมาณลิตรหนึ่ง ก็มีแบบแกลลอนใหญ่ก็มีนะครับ แต่ว่าผมว่าสะดวกใช้แบบนี้ดีกว่า แล้วก็ 1 ลิตรต่อ 1 ซองนะครับ 1 ลิตรต่อ 1 ซอง ตัวนี้แถวบ้านผมมีขายนะครับ ตามร้านขายยา มันจะมีขวดแบบนี้ ผมซื้อมาขวดละ 60 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าผมสั่งจากไอ้เพจ ผมเคยสั่งมาใช้ มันจะตกเกือบ 60 บาทคือกันนะครับ ผมก็เลยซื้อแถวบ้านดีกว่า ต่อมาก็จะมีเดือยนะครับ เดือย จะเป็นเดือยสาวเดือยนาง เดือยนี่ก็จะมีแล้วแต่เลือกใช้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเดือยสาวเขาจะใช้กับหมูแม่นางได้ เราก็ควรจะซื้อ พูดถึงเดือยนะครับ เดือยนี่ก็จะราคาอันละ 6 บาทนะครับ เหมา แล้วแต่เราสั่ง มีเดือย แล้วก็มีหลอด หลอดบรรจุน้ำเชื้อนะครับ ตัวนี้อันละ 4 บาทนะครับ อันละ 4 บาท ของพวกนี้เดี๋ยวผมจะบอกค่าส่งนะครับว่า ถ้าจะให้ถูกจะสั่งแบบใดนะครับ นี่คือหลอดบรรจุได้ 100 ซีซีนะครับ แต่ว่าเพิ่นจะเกินให้มาอยู่ 105 นะครับ โดยทั่วไปแล้ว ที่เฮาใช้กันอยู่ โดยผู้คนที่เฮ็ดส่วนมากแล้ว เขาจะใช้กันอยู่ที่ 100 นะครับ จะบ่เกินนี้ 80 ถึง 100 ซีซีนะครับ ที่บรรจุน้ำเชื้อเข้าไปในหลอด ก็สิประมาณนี้ครับ ตัวนี้ 4 บาทนะครับ ผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้ละ มันมี พูดถึงเรื่องเดือยนะครับ มันจะมีหลายแบบ ให้เลือก แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ นี่เดือยสาวก็จะเป็นประมาณนี้ น้อยๆ ส่ำนี้ แล้วก็มีอีกสาวแบบหนึ่งคือ หัวเกลียวนะครับ นี่ หัวเกลียว ตัวนี้เป็นหัวโฟมนะครับ หัวโฟม ตัวนี้เป็นหัวพลาสติก หัวยางนะครับ ยาง แต่ว่าตัวนี้ถ้าไผใช้บ่เป็น มันจะเหมือนมันจะไปแทงมดลูกนะครับ ทำให้มดลูกอักเสบได้ง่าย เห็นกันบ่นกันหลายคนหลายเจ้าแล้วครับ ที่ไปเจอเดือยแบบนี้ แต่ว่าบางเจ้าน้อยที่สุดที่มักหัวเกลียวแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นหัวโฟมคือกันครับ ตัวนี้จะเป็นหัวใหญ่สำหรับหมูแม่ แม่นาง แม่เคยมีลูกแล้วนะครับ นี่ครับ หัวโฟมอันใหญ่ แล้วก็อย่างอีกต่อมาเราก็จะควรจะมีนะครับ มีควรจะมีคือแผ่นกรอง นี่ครับ แผ่นกรอง กรองน้ำเชื้อ แล้วก็จะมีถุงนะครับ ถุงนี้เอาไว้ถ้าเวลาเราไปรีดน้ำเชื้อนะครับ ไปรองน้ำเชื้อนะครับ เราจะใส่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งควรจะมีเลยคือแก้วที่เราใส่รีดน้ำเชื้อนะครับ แบบสำเร็จแล้วก็มีแบบที่อุปกรณ์ที่เพิ่นขายก็มีนะครับ จะมีฝาปิดพร้อม แต่ว่าผมใช้แก้วแบบนี้ครับ ควรจะเป็นแก้วที่ทึบแสงนะครับ ทึบแสง เพราะว่าเวลาเรารีดลงมา น้ำเชื้อเข้ามานี่ ลงมาก็ควรจะกั้นแสงไว้นะครับ จะเป็นแก้วแบบนี้ก็ได้ครับ แก้ว เขาเอิ้นแก้วหยังล่ะ แบบนี้ผมก็บ่แน่ใจว่า แก้วเฮติ เยติบ่ครับ หรือจะว่าใด แล้วก็เราเอาถุงเข้าลงไปในนี้ แล้วก็เอาแผ่นกรองปิดข้างบนนะครับ ยางรัดไว้ เราก็ทำการรีดได้ ทีนี้จากเราจะเอาน้ำเชื้อมาใส่ เราก็เอาถุงมัดปากถุงนะครับ มัดปากถุงไว้ แล้วก็ค่อยมาเทใส่ นี่ ถ้าพูดถึงว่าเราอยู่ไกลจากสถานที่หม่องที่เรารีดน้ำเชื้อกับ กับสถานที่ที่เฮามาทำงานนะครับ มันอยู่ไกล ก็ควรจะมี ตัวนี้ผมซื้อมา 100 บาทนะครับ แต่ว่าแก้วที่เพิ่นขาย ที่มีฝาปิดพร้อมนะ ราคาก็จะประมาณ 350 นะครับ ก็ใช้แบบนี้แทนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแก้วทึบแสงแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ก่อนผมใช้ตัวนี้ แต่ว่ามันค่อนข้างจะน้อย แต่ว่าเวลาจับก็กระชับมือดีอยู่ครับ แต่ว่ามันน้อยเกินไป ผมจะมาใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ห่อละ 90 ถึง 100 บาทครับ นี่ครับ ตัวนี้ ถุงนี่ก็ ผมบ่แน่ใจว่าราคาเท่าใดนะครับ ถุง ตัวนี้ตามร้านค้าก็มีขายครับ ทั่วไปแถวบ้านเฮามีขาย อุปกรณ์ของพวกตัวนี้ อุปกรณ์คือ ตัวนี้จะเป็นกรองเนาะครับ กรอง แล้วก็หลอด แล้วก็เดือย แล้วก็สารเลี้ยง แล้วก็เหยือก แล้วก็ปรอท ของพวกนี้เวลาเฮา ถ้าเฮาสั่งพร้อมกันเลย หมายถึงยกรวมสั่งเทื่อเดียวนะครับ ค่าส่งเพิ่นจะเหมาไปรอบเดียว ค่าส่งเพิ่นจะเหมารอบเดียวคือ 30 บาทนะครับ ถ้าเฮาสั่งเทื่อละอย่างซองหนึ่งจั่งซี้ สำหรับที่ผมสั่งอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าเฮาสั่งซองเดียวเพิ่นก็ส่งนะครับ แต่ว่าค่าส่งก็คือ 30 บาทคือกัน คือเฮาเหมาสั่งเทื่อเดียวนะครับ ถ้าอุปกรณ์เฮาคือเดือย หลอด สารเลี้ยง แล้วก็ไอ้นี่ แผ่นกรอง แล้วก็ปรอท อุปกรณ์พวกนี้เพิ่นจะขายเจ้าเดียวเพิ่นจะขายนะครับ แก้ว บางทีเพิ่นก็มีแก้ว น่าจะมีนะครับแก้ว แต่เพิ่นบ่มีแต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้บ่มี เหมาจ่ายคือค่าส่ง 30 บาท แล้วก็ย้อนกลับมา <coughs> ไอ้บีกเกอร์นะครับ ไอ้บีกเกอร์สำหรับนี่ก็จะเป็นพัน แบบนี้เป็นแบบลิตรนะครับ ตัวนี้แบบลิตรครึ่ง ถ้าเราต้องการเฮ็ด นี่ โอ้ ตัวนี้ 2,000 นะครับ ตัวนี้ 2 ลิตร ถ้าเราต้องการจะเฮ็ดครั้งละหลายๆ ปริมาณหลายๆ เราจะควรจะเอาแก้วใหญ่นะครับ ตัวนี้แก้วนี้ 150 บาทนะครับ ตัวนี้ <coughs> 100 เดียว แต่ว่าถ้าเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลายก็ควรจะใช้แบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อมา รวมราคา ผมคร่าวๆนะครับ รวมแล้วก็จะประมาณ อุปกรณ์พวกนี้ก็จะประมาณ 6,000 บาทนะครับ บ่รวมตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นบ่รวม แล้วก็สิ่งที่ควรจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือกาต้มน้ำร้อนนะครับ กา เดี๋ยวผมใช้แบบ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแบบ นี่ครับ ผมใช้กาแบบนี้นะครับ กาธรรมดาก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นแบบนี้ สำหรับไว้อุ่นน้ำเชื้อนะครับ บ่แม่นครับ อุ่นสารเลี้ยง ให้อุณหภูมิส่ำกันกับน้ำเชื้อ ตัวนี้ผมบ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด เพราะว่าผม ร้านขายอาหารสัตว์เพิ่นให้มานะครับ สำหรับตัวนี้ เป็นของขวัญสิ้นปีนะครับ บ่แน่ใจว่าเจ้าใด แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีตู้เย็นนะครับ นี่ครับ ตัวปรับอุณหภูมิ ตัวนี้ผมซื้อมาอยู่ บ่แน่ใจประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้บ่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ตู้เย็นก็เป็นตู้เย็นเก่า ต่อเก่า ตอนนี้ตู้เย็นมือสอง อยู่แถวบ้านผมเพิ่นขาย รู้สึกว่าใหม่อยู่ครับ ประมาณ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท เราก็มาเสียบปลั๊กเอา ใช้งานง่ายนะครับ ลงทุนจุดนี้ก็จะประมาณ 2,500 บาท แต่ว่าสำหรับตู้เย็นใบนี้ เป็นตู้เย็นเก่าของแม่ยายผมนะครับ ก็เลยเอามาใช้ ผมซื้อตู้เย็นใหม่ให้เพิ่น ประมาณนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ เรื่องราคา ถ้าพูดถึงกล้องจุลทรรศน์นะครับ กล้องจุลทรรศน์นี่ถ้าเราใช้ ถ้าเรามีทุนแหน่ เราก็ใช้เอาของคุณภาพดีแหน่จักหน่อยก็ได้ครับ คือมันจะมีให้เลือกหลายราคานะครับ คือจากพันกว่าบาท ไปถึงหลักหมื่นนะครับ ตัวนี้ผมว่าใช้งานดีอยู่ครับ ใช้งานหลายปีก็บ่มีปัญหาเลยครับ ของแถมมันก็จะมีแผ่นสไลด์ แผ่นสไลด์กล่องหนึ่ง แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่น เลนส์อีก เลนส์นี่เพิ่นก็แถมมาอีกอยู่ครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวปรับนี่ครับ ปรับได้สองอัน บางอันก็จะมีแต่อันนี้ ตัวนี้ปรับละเอียด ตัวนี้ปรับหยาบนะครับ คือหมุนเร็วกับหมุนช้า ประมาณ ตอนนี้ก็จะประมาณ 2,500 นะครับ 2,500 บาท ใช้ดีครับ ใช้งานดี มีประมาณนี้ครับ อีกรอบ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปพาพี่น้องไปรีดน้ำเชื้อให้เบิ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาชม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ